สวัสดีท่านผู้ชมช่องคอมเมนต์โลกทุกท่านนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับวอลเล่ย์บอลหญิงรุ่นเด็ก U16 ชิงแชมป์เอเชีย ระหว่างทีมไทยกับทีมไต้หวัน หรือไชนีสไทเปนะครับ และผลก็ออกมาเป็นไปตามที่แฟนๆวอลเล่ย์บอลไทยหลายคนคาดคิดนะครับ ก็คือ น้องๆทีมชาติไทยพ่ายแพ้ไป 3 เซตรวด ด้วยสกอร์ 18-25 19-25 และ 9-25 ปิดทัวร์นาเมนต์นี้ไปเป็นที่ 4 ของเอเชียรุ่น U16 ซึ่งยังผลให้ไม่สามารถเข้าไปแข่งชิงแชมป์โลกได้สำเร็จนะครับ ซึ่งเซตสุดท้ายนี้ถือว่าคะแนนขาดลอยไปมากๆเลยครับ ซึ่งนัดนี้เองนะครับแอดก็ดูได้ไม่ถนัดนะครับ ด้วยสัญญาณอินเทอร์เน็ตติดขัดตลอดเวลานะครับทำได้เพียงรับทราบผลสกอร์เท่านั้น แต่ไม่สามารถเห็นวิธีการเล่นของน้องๆได้เลย อย่างไรก็ตามนะครับ จากสกอร์ที่ออกมาแอดคาดว่าน้องๆยังต้องปรับปรุงอีกมากทีเดียวนะครับ เพราะเท่าที่ดูเนี่ยเรียกได้ว่าคนละชั้นกับทีมไชนีสไทเปเลย ตอนนี้สิ่งที่เราพอจะเห็นภาพแล้วก็คือ ทีมเด็กไทยเรามีดีพอตัวในระดับอาเซียน และสามารถสู้กับทีมเอเชียบางประเทศได้เท่านั้น แต่ถ้าพูดถึงระดับโลกแล้ว เรายังไม่พร้อมที่จะคิดไปถึงเรื่องนั้น แต่อย่างไรก็ตามนะแอดก็ยังไม่โทษหนูๆอยู่ดีนะลูกนะ แต่ยังไงนะครับด้วยผลสกอร์การแข่งขันที่ออกมา ก็คงต้องถามไปทางสมาคมวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยแล้วล่ะครับว่า จะทำเช่นไรต่อไปกับวอลเลย์บอลไทย ที่ในสายตาแฟนๆวอลเลย์บอลชาวไทยแล้ว ดูจะไม่สามารถต่อกรกับทีมระดับโลกได้เลย ในทุกรุ่น ทั้งชายหญิง ตั้งแต่ทีมเด็กไปจนถึงทีมชุดใหญ่ อย่าลืมว่าการแข่งขันกีฬาที่มีธงชาติไทยประดับบนหน้าอก ก็ไม่ต่างจากการออกไปทำศึกเพื่อชาติ มีคนในชาติคอยรับชม คอยคาดหวังอยู่มากมาย ซึ่งนักกีฬาคนใดก็ตามที่ตัดสินใจประดับธงไตรรงค์บนหน้าอกแล้ว ก็ต้องถือว่าเป็นการตัดสินใจของตัวนักกีฬาคนนั้นเอง ในการแบกรับความคาดหวังของคนในชาติด้วย และการชนะในแต่ละครั้งนะครับ นอกจากเป็นชื่อเสียงของชาติแล้ว ก็ยังเป็นการกระตุ้นเม็ดเงินทั้งในระดับประเทศและระดับนานาชาติด้วย เช่น เรื่องค่าตั๋ว ค่าลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสด นักท่องเที่ยวที่ตามมาชมเกมใหญ่ๆ เป็นต้น จริงๆ แล้วนะครับสำหรับตัวแอดเองนะครับ รวมถึงคนไทยทุกคน ต่างก็เอาใจเชียร์นักกีฬาไทยอยู่เสมอแหละครับ เพียงแต่ว่าก็ต้องมองตามความเป็นจริงที่เกิดขึ้นด้วย ตอนนี้ทุกทีมทั่วโลกเขาก็เร่งพัฒนาตลอดเวลา ทีมไทยเรานะครับ ส่วนตัวแอดเองก็มองว่าดูจะหยุดนิ่งอยู่กับที่มานานเกินไป จนทีมชั้นนำต่างๆ ทยอยกันนำหน้าเราไปหมดแล้ว หากยังเป็นแบบนี้ต่อไป อีกไม่นานกระแสกีฬาวอลเลย์บอลในบ้านเราก็จะซบเซาลงไปด้วย ยังไงแอดก็ฝากตรงนี้ไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับแอดก็มาคุยหลังเกมแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณที่รับชมกันนะครับ สวัสดีครับ